ที่นี่ตีกับพี่ตีพี่นะลูก
ใครสตีฟวะไอสัตว์ ไอเหี้ยนี่ โอ้ยเหี้ยผีก็เยอะคุยอะไรวะเนี่ยโอ้ยบานเลยสัตว์ยันแม่กูแทงก่อน ตามผีแป๊บเพื่อน เฮ้ยตู้ไฟเอ้าไอ้คินกูโดนแทงตายกูโดนแทงตาย ใต้ใต้โรงพักกูแทงผีอยู่ไอ้สัตว์กูแทงผีอยู่กูตายทำไมแคนไม่ช่วยเลย แคนไม่ช่วยเลยปัดแคนไม่ช่วย แคนไม่ช่วย มาช่วยกูเดี๋ยวนี้สัตว์ ตายหมดตายหมดตายหมด ไอ้แดงไอ้แดงไอ้แดง ไปหนอนไอ้หนอน ไปหนึ่งไปหนึ่ง ไปเลย ไอ้ลูกแตก ไอ้พี่แดงไอ้พี่แดงไอ้พี่แดงว้าว ว้าย
เข้าโรงพยาบาลแล้ว มันถมพี่ว่ะมันถมพี่ว่ะ
เอาได้พี่เอา
เฮ้ยค้าง
เอาไว้เอาไว้ เอาพี่มาไปช่วยพี่มาก่อนเลย
โอ้ยเหี้ยแหลกกับเซิร์ฟยังแหลกกับแตกเนี่ยทำไมแขนไม่ลงกันวะ อะไรวะ แม่ง เว้ย ไอ้เหี้ย
เป็นเหี้ย
ไอ้แคนเราทำไมไม่ฟังพี่กันเลยอ่ะ พวกเองเป็นอะไรกัน
Yeah.